สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับออกมาเยี่ยมอ่าชมสวนครับนาของคุณพี่พรชัยเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้มาเยี่ยมชมสวนเด้อเบิ่งพุ่นน่ะปื้ยเถียงนาโมเดลของเพิ่นครับบักงามเลยพี่น้องปานปานรีสอร์ทว่าซะไปมื้อนี้มาเยี่ยมชมสวนมื้อนี้ เฮ็ดเกษตรนะครับ ยกตัวอย่างอ่าศาสตร์พระราชานะครับมาเยี่ยมชมสวนชมนาเพิ่นชมฟาร์มเพิ่นไปเบิ่งอ่ะของคุณพี่พรชัยมื้อนี้อีหยังคะนี่
อ๋อนี่ลองลองเลี้ยงกบครับ
เลี้ยงกบเนาะ
ครับ
เอ่อหลายปานไหนกบอยู่ในนี่
ลองเบิ่ง เอาเอามาห้าสิบคู่ครับ
ห้าสิบคู่
ครับ
ใหญ่ปานไหนแล้ว
เอาก็ แม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์เนาะห้าสิบคู่นี่ซื้อมาแพงมาได้ครับ
เอาเพิ่นเอามาฝากครับ
มาฝากมาใส่ใส่ใส่เบิ้งแม่พันธุ์เห็นบ่
มันขึ้นบ่เลยบ่ได้เงี้ยมันนะ
มันอยู่ในนี่แหละที่
ครับ
นี่คือคือเป็นการฟาร์มกบ
ยังบ่ทัน ครับ
เป็นเป็นทดลองบ่
ทดลองครับ
ทดลองเขาเขาจะล้อมมุงไว้จังซี่
ทดลองเบิ่ง
ทดลองแม่พันธุ์กบเนาะ มันนี่ห้าสิบคู่
เอาแบบธรรมชาติ
อ๋อจะจะล้อถ้าฝนมานี่เดี๋ยวมันจะออก
ครับ
ออกออกลูกเป็นหัวกบ เอออาจารย์เขาเอาเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วแม่พันธุ์นั่นเห็นอยู่ครับ นะครับพี่น้องที่เบิ่งอาจจะบ่เห็นกบเนาะคุณนะครับเป็นแม่พันธุ์ อ่าเนื่องจากว่าพ่อพ่อขยายแล้วเขาก็จะขายเป็นลูกออดลูกลูกหวกหวกกลมสิเห็นบ่
ครับก็ทดลองเบิ่งก่อนครับ
อ๋อทดลองเบิ่งเลี้ยงได้โดนมาได้ครับนี่
เอาเพิ่งเอาลงได้สามสองเดือน
สองเดือน
ครับ
มันเริ่มเริ่มมีไข่ไป
ยังมันเพิ่งกลางคืนเรื่องเพิ่งทับกัน
ยังบ่มีไข่ <laughs> นะครับเป็นมาเยี่ยมฟาร์มกบนะครับของอ่าคุณพี่พรชัยเฮ็ดเฮ็ดนาเด้ให้บริเวณเบื้องนาก่อนพูนนะครับนาเรากว้างกว้างครับก็มีทั้งสระแล้วก็มีทั้งบ่อไม้มีทั้งเลี้ยงกบ ไปทั้งล่างก็เป็นสวนอ้อย แล้วก็มีอ่าเกษตรนะครับปลูกพริกปลูกผักนะครับเป็นเป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากครับมาเบิ่งฟาร์มกบของเราเนาะนะครับหลังจากนั้นที่ที่พ่อมันออกแล้วทดลองออกแล้วนี่นะครับก็คาดว่าจะจะขายส่งเป็นว่ากบ
ก็ทดลองเบิ่งกันครับปีนี้ครับ
ทดลองเบิ่งอืมปีนี้ถือว่าทดลองเบิ่ง
อยู่ระวังทดลองครับ
ครับนี่คืออ่าเป็นเกษตรตัวอย่างเพราะว่าเขาต้องเรียนรู้ทุกอย่าง
ครับ
นะครับเฮ็ดตัวอย่างเป็นเป็นการลองผิดลองถูกก็ว่ากันไป
ครับ
นอกจากปลูกบักฮุ่งเนี่ยนี่เนาะ
ครับ
นี่บักฮุ่งปลูกไว้
คงบักพริกไปซะนะ
บักฮุ่งน้ำขอบนี่ผักมีอยู่มีกินนะครับอ่าย่างไปเบิ่งตอนนี้ไปเห็นบ่อมองไม้แล้วอันนี้ยังก่อนนี่โครงการครับ
อ๋อว่าจะลองกุ้งแม่น้ำเบิ่งครับ
อ๋อกุ้งแม่น้ำเบิ่งใส่เบิ่งไหนพี่น้องเบิ่งครับซ่องไว้เบิ่งเห็นบ่ครับนี่ขุดสระ กว้างประมาณ ประมาณสิบเมตรได้บ่แปดเมตร
ประมาณแปดคูณสามสิบ
คูณสามสิบยี่สิบห้าประมาณนี้เนาะ
ครับ
กว้างครับพอจ้างจ้างคนขุดสระลอกสระนี่ครับพี่น้องเบิ่งดินครับเป็นบ่อที่จะเลี้ยงกุ้ง กุ้งน้ำจืดกุ้งอย่างเขานี่ติ
ครับ
ครับโอ้จะเลี้ยงกุ้งรอบสระนี่ครับครู
กุ้งจืดลอง ทดสอบทดสอบปีทดสอบ
ทดสอบขึ้นเป็นเป็น
ครับ
เป็นเกษตรที่ที่ลองเบิ่งครับตอนนี้ห้องห้อยปูนขาวมันบ่นี่
ครับ
อืมห้อยปูนขาวไว้ นี่ครับห้อยปูนขาว
ลองปีแรก
ครับเดี๋ยวไปย่างเมืองทั้งพุ่นเป็นสระบ่ครับ
ครับ
มีมีเลี้ยงปลาอย่างแน่นอนนี่เนาะ
มีปลาตะเพียนปลานิลนี่แหละครับ
ปลาตะเพียนปลานิล
ครับ
อ๋อท่านได้เอาขึ้นขายอยู่เทียไป
ยังครับ
เมื่อขึ้นขายแรงนี่เป็นยังไง แรงนี่ว่าคาดว่าสิได้ขายยนบ่
แท่งนี้ก็เบิ่งก่อนครับ
<laughs> <laughs> ส่วนมากพี่น้องมายาม
ครับมีแต่เอาไว้ให้พี่ให้น้องกิน
เออ ให้พี่ให้น้องกินน้ำแบบว่ามาสังสรรค์
ครับ
อ่าหรือว่าวันหยุดจังซี่มาพอโอ้มีผักตบลงพร้อมนี่เนาะ
หอยปัง
โอ้ต้องต้องคันนี่แม่นยังนี่
หอยปังครับ
อ๋ออันนี้เรียกบ่ค่อยปัง
ครับนี่ก็ทดสอบเบิ้งกันนะ
ปาด อันนี้ก็ทดสอบ
ครับ
เป็นแปลงตัวอย่างเป็นทฤษฎีใหม่ว่าเขาต้องลองเบิ่งก่อนว่ามันถ้าประสบผลสำเร็จเนี่ย
ครั้งแรกเนาะ
จังแรกเนาะถ้าพี่น้องก็ต้องเอาตามเนาะ เอามาได้ใส่บักหอยปังนี่แม่พันธุ์แถลง
อ๋อไปซื้อน้ำข้าวเจ้ามาซื้อเป็นโลครับ
อ๋อซื้อไปโลเพิ่นใส่มันหน่วยใหญ่ไปในบักหอยปังนี่
ครับโลละร้อย
มี อ่าเรื่องแบบให้คืออยู่อยู่ถามมาเถอะให้ธรรมชาติให้คืออยู่ถามเนาะ
ธรรมชาติครับ ครับ ครับ ไปใส่ของมัน
เอาเอามาหลายไปไหน
เอามาห้าโลครับ
ห้ากิโลอืมนะครับบักหอยปังนี่เป็นอาหารอีสานชนิดหนึ่งเด้
ครับกิโลละร้อย ครับ
สุดยอดมากเลยครับถ้าก้อยบักหอยปังนี่เนาะนี่เลี้ยงบักหอยปังตอนเขาก็กระล้อมล้อมมุ้งไว้บ่ให้มันออกไป
ครับ
ครับด้านพุ่นเดินปลาบ่
ครับ
อ๋อด้านพุ่นเดินปลาตัว
ปลานิ้นปลาตะเพียน
ตัวนี้น้ำตื้นแล้วนี่
ครับไอ้ยังบ่อน้ำใส่ครับว่าสงกรานต์ว่าสิเอาไว้ให้เด็กน้อย
อ๋อ
ลงกินเล่น
อ๋อเอาไว้พี่น้องได้ลงกินปลาตอนสงกรานต์
ครับ
ก็เลยลงบ่หลาย
ครับ
รอบขอบเนี่ยก็จะปลูก ผลไม้ปลูกผักปลูกบะฮุ่ง
ครับปลูกข้าวผัก
โอ้นะครับไปชมสวนย่างกลับไปทั้งคุณมานี่
ครับ
ป่าโต้พี่น้องไงครับมาเยี่ยมชมสวนของคุณพี่พรชัยครับเราอยู่นาเนี่ย
ปีทดสอบ
อืมทดสอบบางทีนอนอยู่นี่ตลอดนะครับ
ครับ ครับนอนเล่นครับนอนอยู่นะ
อ๋อนอนอยู่ตลอด เฮ็ดเกษตรพร้อมหลายๆอย่างช่วงหน้าฝนก็เฮ็ดนา
ครับ
อ่าด้านพุ่นเนี่ยเป็นเห็นสวนอ้อยอยู่
นั่นโลก็อ้อยก็ทดสอบน้ำข้าเจ้าปีนี้ละ <laughs> ครับ
ทดสอบเขาเจ้าปีนี้แต่สนใจหม่องนึงคือสนใจบ่อกบนี่แหละนะครับสุดยอดเขาต้องล้อมไว้
ครับ มัน มันกันนกนะครับ
มันออก อ๋อนกมันหลาย
ครับ
ครับย้ำมันไต่แมงให้แมงหรือสิลงหลายป่ะเนี่ย
ครับกับแมงลงนะครับหนานี่ฝนบ่ทันตกแมงเม่าบ่ทันลง
อืม นี่ครับนี่เห็นมันมีมีไต่แมงนี่ใส่ใส่โซลาร์เซลล์เนาะ
ครับโซลาร์เซลล์
นี่ครับ ใส่โซลาร์เซลล์ให้ยามคืนเขาก็ มีมีโซลาร์เซลล์แจ้งตลอดทั้งคืนเลย
ครับ
ครับอยู่บ่ต้องงอไฟฟ้ายาก
เฮ็ดทั้งคืนล่ะ แม่น
บ่ได้เสียค่าไฟพี่น้อง
ครับ
เห็นบาดาลเนี่ยใส่ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยครับสูบน้ำน้ำน้ำอยู่นี่ก็คือน้ำบาดาล ครับเป็นเป็นน้ำบาดาลที่เขาสูบอ่าโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ครับ
สูบใส่เกษตรแล้วก็เปิดไฟยามคืนเนี่ยทุกอย่างบ่ได้เสียค่าไฟพี่น้องเป็นอ่าเกษตรทฤษฎีใหม่ครับเบิ่งรีสอร์ทเพิ่นมันมีแต่อยู่ตะหุ่น พี่น้องเบิ่งรีสอร์ทเบ้ยนะครับ รีสอร์ทเพิ่นบักงามเลย นะครับเป็นแต่อยู่ยามมื้อคืนยังไปเบิ่งเกษตรทั้งบุญน้อยนึงครับว่ามี ปลูกหลายๆอย่างเนาะนะครับ
ครับ
ตอนนี้เอ่อ ผักนี่บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อปลูก
โอ้ย
ปลอดสารนี่ก็หัก
ครับผักผักปลอดสารครับว่าสิเป็นหอม เอ่ออย่างเนี้ยเนี่ยหลายอย่างผักกาดผักชีพี่น้องเออมาเบิ่งผักใกล้ๆของของคุณพี่พรชัยครับ นี่โมเมนโมเมนเว้าตัวได้อีหลีนะครับนี่ ผักปลอดสารเนี่ยทุกอย่าง
เริ่มดอกแล้ว
เห็นบ่ครับ แม่นเบิดทุกอย่าง น้ำตรงนี้ก็เป็นข้าวโพด
ครับ
นี่ข้าวโพดกับปลูก ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวโพดหวานเนาะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวครับ
อ๋อข้าวโพดข้าวเหนียวแบบกินแล้วมันจะนุ่มเหมือนวะ
ครับ
ครับตรงนี้เป็นผัก แต่ทางล่างก็เป็นสวนอ้อย นี่เฮ็ดเกษตรหลายอย่างเนาะเกษตรเราต้องทำหลายอย่างครับ
ครับ
เพื่ออ่าเขาเรียกว่า ราคามันถึงถึงถึงจะบ่นั่นถ้าเกษตรเกษตรเชิงเดียวราคามันตกต่ำเด้
ครับ
อันนี้เขามีอย่างเขาก็ขายไป
ครับ
แต่ส่วนมากเน้นเน้นกิน
เน้นกิน
เน้นกินครับนี่เป็นเกษตรตัวอย่างครับของคุณพี่พรชัยครับให้เบื้องรีสอร์ทอีกด้านหนึ่ง
<laughs> เน้นให้พี่ให้น้องกิน ให้พี่ให้น้องมาพี่ให้น้องมาก็ได้ไปกิน
สุดยอดมากเลย ครับ อืมส่วนมากพี่น้องมายามเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
วันหยุดสิ
ครับ
โอ้ยมังสิเป็นหม่อง สังสรรค์เด้ถ้าอยู่ในบ้านก็แออัดได้โควิดก็หลาย
กินปลาไปเสร็จแล้ว
อ่า มันนี่ก็กินปลาเนี่ยอ่ามีผักโอ้ยสุดยอดจริงๆครับผมถ้าพี่น้องมายามอ่ายามเท้ามาเยี่ยมมายามเนาะบอกพิกัดได้ว่าอยู่ในอยู่ในเขตพื้นที่เฮาหมู่หนึ่ง
<laughs> หาเผาปลากินปลาไป หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเนาะถ้ามาเยี่ยมมายามพี่น้องอยากมายามมาเบิ่งแปลงสาธิตเบิ่งตัวอย่างของคุณพี่พรชัยหรือว่าอยากได้พันกบต่อไป
ครับ ครับ ครับ
พันกบนี่ครับก็มาเยี่ยมมายามได้ติดต่อได้ครับ
ครับ
ผ่านคุณพี่พรชัยครับอยู่บ้านอยู่หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ